ปัญหาการลักลอบตัดไม้พะยูงในประเทศไทยได้กลายเป็นปัญหาที่ลุกลามไปทั่วประเทศโดยเฉพาะบนแผ่นดินที่ราบสูงของภาคอีสานเทือกเขาภูพานที่ว่ากันว่าเป็นป่าไม้พะยูงขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์แหล่งสุดท้ายแต่ในวันนี้ได้ตกเป็นเป้าหมายของพ่อค้าไม้พะยูงในตลาดมืด พลตำรวจโทกวีสุภานันท์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เปิดเผยถึงปัญหาการลักลอบตัดไม้พะยูงในเขตความรับผิดชอบ สิบสอง จังหวัดภาคอีสานตอนบนซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงนั้นสาเหตุเนื่องจากการปั่นราคาของกลุ่มพ่อค้าในตลาดมืดที่นิยมชื่นชอบไม้มงคลเพราะในอดีตผู้เล่นไม้มงคลจะใช้ไม้สักหรือไม้สักทองและไม้กฤษณาทำเครื่องประดับตกแต่งบ้านแต่ปรากฏว่าใน สี่ถึงห้า ปีให้หลังกลับมีความต้องการไม้พยุงในแถบประเทศจีนที่เชื่อกันว่าไม้พยุงตามชื่อจะสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้ที่ได้ครอบครอง
อีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจไปเกี่ยวข้องคือในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
เรื่องไม้พยุง
ครับ
ไม้พยุงนี่เหมือนกัน ผมเชื่อว่ากระบวนการค้าไม้พยุงเนี่ย มันจะทำได้สะดวกโยธินไม่ได้ ถ้าไม่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง ดังนั้นถ้าหากว่ามีตำรวจเข้าเกี่ยวข้อง ผมก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน
ครับ ปัญหานี้จึงทำให้พ่อค้าในตลาดมืดลงทุนว่าจ้างชาวบ้านในพื้นที่รอยต่อเทือกเขาภูพานเข้าลักลอบขนและตัดไม้พยุงซึ่งในแต่ละวันเราจะพบเห็นการจับกุมเครือข่ายไม้พยุงในทุกพื้นที่ทั้งนี้สถิติการจับกุมไม้พยุงในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบันตำรวจภูธรภาคสี่สามารถจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนและตัดไม้พยุงได้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้า รายได้ผู้ต้องหา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คนได้ไม้พยุงมีปริมาตรถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเจ็ด ลูกบาศก์เมตรคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทซึ่งในจำนวนนี้กลุ่มผู้ต้องหานั้นมาจากหลากหลายอาชีพมีนักค้าไม้นักการเมืองท้องถิ่นรวมไปถึงข้าราชการที่นอกแถว แนวทางการป้องกันในปัจจุบันตามนโยบายของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้กำชับให้ตำรวจทุกสังกัดเฝ้าติดตามป้องกันกวาดล้างเครือข่ายค้าไม้พยุงโดยเฉพาะรอยต่อตะเข็บชายแดนเนื่องจากปัญหาการปั่นราคาจากความต้องการของกลุ่มพ่อค้าตลาดมืดซึ่งให้ราคาสูงเป็นสิบสิบเท่าตำรวจยังพบว่าเครือข่ายนี้ยังมีการนำยาเสพติดเข้ามาเป็นแรงจูงใจให้กับนักค้าไม้พยุงอีกด้วย
การเฝ้าระวังครั้งแรกเนี่ยเรามีจุดตรวจ จุดตรวจเข้มแข็งในภาคสี่ทั้งหมดเลยมีอยู่ห้าสิบสองจุด
ครับ
นะครับ จะจะเหลื่อมเวลากัน นั้นทุกจังหวัดที่เกี่ยวข้องเขาจะเลือกโซนที่เป็นจุดตรวจเข้มแข็ง มีมีกล้อง ซี ซี ที วี ในการตรวจ มีเจ้าที่ตำรวจคอยปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นะครับ ก็สุ่มตรวจ ก็ สามารถปรามได้ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าในในทาง ปฏิบัติที่จับได้รายใหญ่ๆจริงๆ
ครับ
เราต้องมีการข่าวที่ดี
อืม
ถ้ามีการข่าวที่ดีแล้ว มันจะ ได้ผลที่แน่นอน
ครับ ปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายตัดไม้พยุงบนแผ่นดินที่ราบสูงจึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจของตำรวจภูธรภาคสี่รวมถึงหน่วยพิทักษ์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติภูพานซึ่งยังคงทำการกวดขันป้องกันพิทักษ์ผืนป่าไม้พยุงที่หลงเหลือแห่งสุดท้ายของประเทศ กิตติพเลิศถ่ายภาพยุทธนาเกียรติดำเนินงามรายงาน